ฮู้บ่น้อนางอ้ายแอบแต่งตั้งเจ้าเป็นแรงใจ เก็บรอยยิ้มมาซ่อนไว้ที่ซิมการ์ดใจเติมไฟให้ฝัน เช่าห้องข้างซอยคอยรถเมล์ที่ป้ายเดียวกันอ้ายรู้มาว่าสองเฮานั้น มีส่วนคล้ายกันคือฝันเปื้อนฝุ่น ทุ่มแรงเป็นทุนอยู่แบบต้องลุ้นทุกเดือนทุกวัน กี่หวังก็พังอย่างนั้นภาพฝันนับวันรอการสิ้นสูญ จึงอยากชวนเจ้านำฝันสองเรามาร่วมลงทุน สร้างหวังบนทางสายฝุ่นเอาใจคำจุนลุ้นลุยงานหนัก ให้น้องเป็นหา อายอาสาเป็นแห อายเป็นคนหาเจ้าคอยเก็บแบ่งสร้างฝันด้วยแรงที่อุ้มด้วยรัก เห็นดีนำบ่หรือมีแล้วบ่คนที่เจ้าหัก ส่งยิ้มแทนการรับปาก ก็ได้เด้อถ้าอายกัน ตกลงบ่นางถ้าอายแต่งตั้งเจ้าเป็นหวานใจ ขายความคิดนี้ฝากไว้เป็นการบ้านใจให้ลองช่วยฝัน อย่าตัวกันเด้อถ้าน้องมีคนใช้ ในฝัน แต่ถ้าน้องเห็นงามตามนั้น เรามาสร้างฝันร่วมกันเด้อ นา ให้น้องเป็นหา อายอาสาเป็นแห่ อายเป็นคนหาเจ้าคอยเก็บแบงสร้างฝันด้วยแรงที่อุ้มด้วยรัก เห็นดีนำบ่หรือมีแล้วบ่คนที่เจ้าหัก ส่งยิ้มแทนการรับปาก ก็ได้เด้อถ้าอายกัน ตกลงบ่นางถ้าอายแต่งตั้งเจ้าเป็นหวานใจ ขายความคิดนี้ฝากไว้เป็นการบ้านใจให้ลองช่วยฝัน อย่าตัวกันเด้อถ้าน้องมีคนใช้ ในฝันแต่ถ้าน้องเห็นงามตามนั้นเรามาสร้างฝันช่วยกันเด้อ นา ห้องเช่าน้อยๆปากซอยมีร้านเซเว่น เลิกงานตอนเย็นก่อนเคยเป็นเหมือนดังวิมาน สุขตามประสา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันเช่นเคยครับกับสมพงษ์
คนบ้าน เจอกัน
นะฮะเจ้าของบริษัทดวงแก้วออร์แกนิกของเรานะครับ
แต่พอเศร้าลาเมื่อบาน
วันนี้สมพงษ์เองได้พาผลิตภัณฑ์ของบริษัทเรามาที่ประเทศ
ช่วงสงกรานต์มีอันเงี
กัมพูชาจังหวัดกัมพูชา
ยบไป
ก็คือตอนนี้
กันไว
เกษตรกรที่ประเทศกัมพูชาเนี่ย
้พร้อมวันใดค่อยไปมา
เจอปัญหาเกี่ยวกับ ต้นยางของเราก็คือคล้ายๆกับประเทศไทยเรา
เก็บเงินช่วยกัน
แต่ที่น่ากลัวมากที่สุดก็คือ
ฝัน นั้นคงไม่
ยางสวนนี้นะครับ ถ้าเรามองเข้าไปในสวนเนี่ย
ไกล
เป็นอะไรที่น่ากลัวมากและวิธีการกรีดของประเทศกัมพูชากับ
เดินผ่านครึ่งวัง น้องจะพา
ประเทศไทยเนี่ยต่างกัน
มันแล้ว
เพราะว่ายางเล็กๆขนาดนี้เขาใช้ระบบ
ทุกวันอายเริ่ม
แทงเหงือกขึ้นแล้วสอยขึ้นแล้วครับ
หรือเจ้า
แต่วันนี้นะครับเป็นความโชคดีของบริษัทดวงแก้วเราก็คือได้มา
เพราะอายหลาย ผ่านร้านเซเว่น
ทำการสาธิตหรือลงแปลงที่จังหวัด
เช้าเย็นเห็นภาพเก่าๆที่เคยแวะซื้อกับข้าว
กัมพูชา นะครับ แล้วนี่คือ คนที่มาดูแลสวนหรือว่าพยานหลักฐานเจ้าของสวนเนี่ยเป็นถึง
ลวกผักนึ่งปลาแม่ค้ารถ
หน่วยงานทาง
ลูกชิ้นปากซอยเดินเกี่ยวก้อยด้วยกันยามเย็น
ภาครัฐด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ บริษัทดวงแก้วออร์แกนิกหรือสารปรับสภาพดินตราดวงแก้วเรา
ภาพเก่าหลับตายังเห็น
และอีกสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า
แต่เดี๋ยวนี้เป็นเพียงฝัน
หลังจากที่ ใส่สารปรับสภาพดินตราดวงแก้วของเราไปแล้ว จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวคอยติดตามชมครับ
ความหวัง น้อยน้อยอ้ายยังคอยน้องมาสานต่อ
ป๋าพริกไทยใบด่างป๋า
อย่าทิ้งให้รอ
ของเขาเลยพริกไทยเนี่ยวานเลย
ส่งข่าวบางน้อทำไมให้ คอย แม่บังคับแต่งงานหรือทางบ้านกีดกันน้องกลอยเศร้าคำอายคือน้ำจอยจอยยังเฝ้าคอยน้องที่ซอยเดิม
ที่ไป พูดตามนะ ของเรามันมี3 สี สีเขียว ใบต้นรากทุกอย่าง
ความหวังน้อยน้อยอ้ายยังคอยน้องมาสานต่อ อย่าทิ้งให้รอส่งข่าวบางน้อทำไมให้ คอย แม่บังคับแต่งงานหรือทางบ้านกีดกันน้องกลอยเศร้าคำคืดน้ำจอยจอยยังเฝ้าคอยน้องที่ซอยเดิม อย่าพังความหวังเคยเริ่มรีบกลับมาเติมฝัน เราให้ เต็ม
ដោះលព្រាចុះមក
អង្កាមុននឹងអត់ទេហី
អត់ទេវាអត់រាប់បើកផងកណា
អានេះគេទៅលាបថ្នាំវា
ទៅលាបថ្នាំ
អូ លាបថ្នាំវា ចេញ ខ្លាំងណាស់ ទឹមវាយថ្នាំគេវាយថ្នាំ
ខ្ញុំ ចេញ ទងន់
តែមួយ
គីឡូជាន់
រឿងផងវាឥឡូវបាននៅចិត្តវាដូចយើងឲ្យបាយវាអញ្ចឹង
វាមិនទាន់ ចិត្តដូច
เมื่อ มองฟ้ามน
សិល ទេខ្ញុំមិន ទាន់ មានក្នុងគាត់ថា
คิดถึงอุบล บ้านแฟ
ដាក់ ពឹបឲ្យចេញ
นไม่พอแม่ตาซ่อนแลน
រយៈពេលមួយ អាទិត្យ មួយអាទិត្យបានវា ដូចយើង ឈាមអញ្ចឹងណា
บ่เห็นหน้าแฟน
បាទ
มาแล้วตั้งโดน คิดฮอดทูลหัวแม่พุ่มดอกบั
អានេះ កន្លងមក
បាទ
เมืองอุบล
ឥឡូវហ្នឹងកំពុងរត់ហ្នឹង
แห่เทียนพรรษา
โยบอก เชื่อบอกเขาแค่หวาน
พัดเดือมน
เฉยๆพอแล้วเพราะมันมีน้ำอยู่แล้วเนี่ยช่วงปลายฝนอ่ะมันต้องใช้อยู่แล้วหวาน
แต่สาวอุบล ก็ม
วัน
หนึ่งกระสอบีต่อ
ไล่สองศอกอ่ะ
ปัญหา
ไร่ไร่ละ2 สอบเพราะดินมันเสีย
พยางแก่แล้วดินเสียบอกเขา
ห่างไกลขวัญอ่อนบ่าวยโสธร
ถ้ายางเล็กอะไร่ละสอบ
โศกสัน โอ้สาวเมืองดอกบัวบานยามร่างห่างกัน
ได้หมดเลย
ที่แสนหวั่นไหว
បរៃបាន ហាដែរ
ក្នុង1ហិកតាមាន6 រៃ
สวนพระยาแทน
6 រៃបានន័យ ប្រហែលជាខ្ទង់
เสียงบั้งไฟแสน
30 30 30 30 ចែក 30
กับพี่ชายเจ้าลืมแล้วบ่ แม่ช่อพัก
ไม่ได้ใส่เนี่ยนะมี
30 បើតាមខ្ញុំនេះ មើល
ใส ความหลังบังไฟ
ឬក៏ 33 33
ยโส
โย
ธร
เปิดบอลแล้วมาทางนี้ เดี๋ยว
អត់ទេ1ហិកតា វាមាន
อธิบายได้แล้วฟังบอกมันมี
เคยเที่ยว
6
แค่นี้
ด้วย
រៃទេ
เชื่ออธิบายได้ก่อน
กัน
បាទ
ตอนแรก
สงกร
បានតែ
มันมีแค่นี้
านต์ผ่านมา
30 33 33
ท่า
33 4 ជ្រុង
เดือและหาดสวนยา ล่องเรือลำมูลชมคูณเลือ
6រៃ 200 ហាត់វា 1200
ก่
เดี๋ยว
พาเธอเที่ยวแถมพาแต้มโขงเจียมเขื่อนสิรินธร
โย อธิบายแล้วตอนแรกมันมีแค่นี้ อธิบายตอนแรกมันมีแค่นี้ หลังเราทำเสร็จ
เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสีคราม
มันมีแค่นี้อ่ะ
เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือไม่เห็นหน้าแฟนที่แสนว่
เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหม
เชิดบอก
จริง
าฟ้า
เที่ยวมันออกทั่วหน้ายังไงอะบอกเที่ยวเชิด
กลับมายโส
แต่ก่อนมันออกจุดเดียว
มานั่งโศกา อยู่หน้าทางเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนปนคราม
ข้างบนยังไม่ถึงปะ ให้มันปุดออกเลย
វាអត់ ទាន់ ដល់វា
คิดถึงชมงาม
ជា
ตอนดอกบัว
เมืองดอกบัว
เบียดเข้าใจไหมเชิดบอกเที่ยวเบียดเข้าไปหน่อยแทงลึกเขาอีกนิดนึง
เบียดเข้าไปอีก ให้เบียดเข้าไปอีก
ลึกเข้าไปอีกนิดนึง
มันหลบในไง
អឺ
เบียด
ជ្រៅជាចេះឲ្យវាដល់សរសៃជ័រ
แก่งสะพือเคยเที่ยวด้วยกันสงกรานต์ผ่านมา ท่าเดือและหาดสวนยาล่องเรือลำมูลชมคูนเลือ
อธิบายทีนี้มันออกหมดเห็นไหมมันออกหมดเห็นไหม
พาเธอเที่ยวแถม
เห็นไหม
พาแต้มโขงเจียม
จากออกจุดเดียวอ่ะอธิบายได้เฉยโอ้ยจะบอกใช่เลย
เคยได้พาขวัญอ่อนดูของสีปูนเชื่อมมูลสี คราม เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือ
จากจุดเดียวอ่ะจากจุดเดียว
ไม่เห็นหน้าแฟนที่แสนว่า ฟ้า กลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าทางเมื่อมองเมฆฟ้าสี
ដើមអត់ចេញទេ បង
តោះ
มนปนคราม
ឥឡូវទៅនោះសិន អាហ្នឹងទុកទៅ
คิดถึงชมงาม
តោះ ទៅអាដើមអត់ចាញ់
เมืองดอกบัว เศร้าหักละบอ คือเฮ็ดหน้างอใส่อายอุตส่าห์มาขอแรงใจเป็นมือส่งท้ายก่อนไปเหินห่างหูบ่ผู้สาวทุกคราวที่อายจากนาง ในกระเป๋าเดินทางมีแต่ความเหงา
รถกำลังลง เขาลาดชัน
และความคิดฮอด เพราะใจดวงนี้กี่ปีก็มีแต่เจ้า เหตุผลที่ทนทุกก้าวจะหนักหรือเบาเจ้าคือที่จอ ถ้าเจ้าหวั่นไหว ฝันในใจอายคงชอบ ก็
ครับสวัสดีครับ
เรื่องเรา
พี่น้องชาวเกษตรกรของเมืองไทยนะครับ
ตลอด
ตอนนี้ผมได้มาที่
เข้าใจอายนอกคน
กัมพูชา พอดีทีมงานของเรานี่ได้พา
ดี
ผลิตภัณฑ์ของเรามาคือสารปรับสภาพดินตราดวงแก้วมายังสวนพริกไทยของประเทศกัมพูชา
ตรงนั้นคือหน้าที่ แต่ตรงนี้สิคือหัวใจ
ที่ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้มองถึงพริกไทยนะครับแต่ผมมองดูที่ความสวยงามหรือการลงทุนที่ถาวรกับคนไทย
ถูกความจำเป็นสั่งไป ทั้งที่ใจอายอยู่ตรงนี้
คนไทยที่ใช้ไม้อะไรปักก็ไม่รู้นะครับ ชั่วครั้งชั่วคราวแต่ของเขานี่ถาวร เพราะว่าเขารู้ว่าถ้าเขาบำรุงดูแลดีๆเนี่ยพริกไทยจะอยู่ได้นานมาก
ไกลกัน จะมันโทรหา สบสายตาผ่านเฟ
และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะเอาสารปรับสภาพดินตราดวงแก้วของเรามาใส่พริกไทยให้กับ
ซคนดี จากไปทำหน้าที่
ท่านนายกรัฐมนตรีกระทรวงกสิกรรมของกัมพูชาครับ
เมื่อจะมี วันที่
สักครู่ครับ
เรารอ เศร้าเครียดละบอ ยิ้มให้ได้บ่แฟนอายอยากเห็นท่าที่ดีใจสิห่อเก็บไว้ก่อนไปสู้ต่อ เสบียงความฝัน มีเพียงเจ้านั้นหู บ่มีมองใดไปต่อ เพราะใจอายอยู่ตรงนี้
នៅនោះកាពីតង5រៀលតត
6 ដុល្លារ
ถือไว้เอาภาพ
ถ่ายรูปคู่กับพี่
เศร้าเกียดละบ
ឥឡូវដុ ល្លារហ្នឹង
่
មួយតង1ដុល្លារបាទ
ยิ้มให้ได้บ่แฟนอายอยากเห็นท่าที่ดีใจ
แอบไปลัก
สิห่อเก็บไว้ก่อนไปสู้ต่อ
ពូជវា
เสบียงความฝัน
เยี่ยม มหาเศรษฐี
มีเพียงเจ้านั้น
โอ้โห
บ่มีมองใดไปต่อ
ไทยแลนด์สู้ไม่ได้ เนี่ยตัวนี้นะตัวนี้นะ
เพราะใจอายอยู่ตรงนี้
อยู่ได้ 20-30ปีอ่ะ
ตรงนั้นเป็นเพียงหน้าที่แต่ตรงนี้
คุ้มเพราะว่าลงทุนไป
สิคือหั
20 แสบ 3แสบ4แสบอยู่ได้สบาย
วใจ
ไม่ตัว